ตัวไหนครับ
ผมกุหลาบขาว ส.บุญยรักษ์ครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมได้ 2-3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญยรักษ์ครับ
อยู่ที่จังหวัด
ร้อยเอ็ดครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมเรามั่ง
พี่เพชรเทวดาครับ
ก็พวกพี่ๆเพื่อนๆในค่ายอยู่กันเนาะตอนนี้อายุเท่าไหร่ครับ
ครับผม 16 ปีครับ
สูงเท่าไหร่
168 ครับ
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
57 58 ครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
เดินเตะขาต่อยหมัดครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอกับโชคดีเคยต่อยเขาไหม
ครับผม เคยครับ
กี่ครั้งแล้ว
สองครั้งตั้งแต่เด็กๆครับ
อ๋อ แต่ต้องนานแล้วเนาะ ตอนโตนี่ยังไม่เคยเจอตอนเด็กเป็นไงตอนเด็กที่เจอกันนั่น
ครับผม ตอนเด็กแพ้เขาครับ ผมเพิ่งต่อยครับ ผมไปต่อยเขา
ทั้งสองครั้งเลย แต่ตอนนั้นไม่ต้องคิดถึงนะแต่ตอนโตนี่ยัง
ครับผม ครับ
แล้ววันนี้เลยต้องมาเจอเขาเขาเป็นมวยสไตล์
ครับ เขาขวาหน้า เอ้ย ขวาดีแล้วก็ซ้ายหน้าดีครับ
วันนี้เลยต้องมาเจอตอนโต
ครับ
วางเกมวางแผนให้ดี
รูปเกมดูบนเวทีดีกว่าครับ
และล่าสุดเราต่อยใครมา
กับเพชรพงษ์พันธ์ครับ
ที่
ที่นี่ครับ
วันนั้นเป็นไง
ชนะน็อกยก 3 ครับ
อ๋อ เวทเท่าไหร่วันนั้นต่อยอยู่
126 ครับ
126 วันนี้ต่อยร้อย
21 ครับ
อ๋อ วันนั้นมาแทนเหรอ ปล่อยไปต่อย
ไม่ อันนี้ตอนนั้นหรือตอนนี้ครับ
ตอนนั้นนะที่ 126 อ่ะ
อ๋อ ตอนนั้นมาแทนครับ
อ๋อ วันนี้ 121 นี่เวทเราเลยเมื่อเช้าสอบหนักยังเป็นไงบ้าง
ครับผม สอบรอบ เกินมาครึ่งปอนด์ครับ
ก็มาวิ่งเนาะร่างกายตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม 100% ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับผม
วันนี้พร้อมเอาชนะคืนนะ
ครับ
คุมมากี่กิโล
คุมมา 4-5 โลครับ
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
60 ไฟต์ครับ
คนจังหวัด
คนจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับ
พี่น้องชาวทางมาซอยเชียร์ด้วยครับเดี๋ยวผมเชียร์เต็มที่ครับ
วันนี้ ขอโชคดีนะขอบคุณมากครับ
ครับ